Real Sector กำลังเติบโต GDP ประเทศกำลังโต ตลาดหุ้นยังมีราคาไม่แพง นี่แหละครับคือเหตุผลที่เรา
อืม
recommend การลงทุนในเวียดนามครับ ปัญหาเงินเฟ้อที่เราเผชิญกันอยู่ ถ้า EV นั้นเป็น EV รถบรรทุก
อืม
มีหลาย ๆ บริษัทพยายามที่จะโฟกัสตัวเองไปเป็น EV เพื่อการขนส่งแล้วนะครับ
อืม
เราก็จะลดปริมาณการพึ่งพาน้ำมันของโลกเนี่ยลดลง ปัญหามลพิษปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็จะลดลงเช่นกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางทุกแพลตฟอร์มของ InfoQuest News ค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับนัตตี้และรายการ Wealth Me Please รายการที่เราตั้งใจส่งมอบความรู้ควบคู่การลงทุน ผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญจากทุกมากมายหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะ และแน่นอนค่ะ เศรษฐกิจช่วงนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจหวังนะคะ ทั้งตลาดหุ้นเอ่ยค่ะ ตลาดทองคำเอ่ยหรือว่าแม้แต่ตลาดคริปโตนะคะ ก็ดูจะเงียบเหงาซบเซาเหมือนอยู่ในช่วงขาลงไปซะหมดเลยค่ะวันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปพูดคุยกับคุณกสิณ สุธรรมนัส CEO and Co-Founder บริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน finnomena จำกัด ที่จะมาแชร์มุมมองการลงทุน พร้อมแนะนำเทรนด์การลงทุนปี 2565 ที่น่าสนใจแก่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะพี่กสิณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนัตตี้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะพี่กสิณ ช่วงนี้ค่ะตลาดดูเหมือนจะนิ่งๆ ทั้งภาวะเงินเฟ้อเอ่ยสภาวะเศรษฐกิจอีก สถานการณ์เช่นนี้นะคะ พี่กสิณมองเทรนด์การลงทุนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ตลอดระยะเวลาประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับตลาดการลงทุนทุกประเภทเนี่ยครับคุณนัตตี้ก็เผชิญความท้าทายอยู่หลายอย่างนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เราเริ่มกันตั้งแต่โควิด-19 crisis ที่เริ่มฮิตตลาดการเงินการลงทุนเนี่ยประมาณสักเดือนมีนาปี
ค่ะ
2020 นะครับ
อืม
พอโควิดใกล้จะจบปุ๊บ เราก็ต่อกันด้วยภาวะสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ
ค่ะ
สงครามยังไม่จบ มีปัญหาใหม่ก็คือปัญหาเรื่องเงินเฟ้อที่ทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นทั่วโลก แล้วก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นกันหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ท้าทายมากๆกับตลาดการเงินการลงทุนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะประสบความผันผวนในเรื่องของการลงทุนประสบปัญหาการขาดทุนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่ามุมมองครับคุณนัตตี้ให้ฟังว่าเรามองยังไงนะครับ
ค่ะ
ผมขอแยกเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะครับ กลุ่มที่เป็นตลาดหุ้นกับกลุ่มที่เป็นตลาดตราสารหนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เหลือของปี 2565 นะครับ ที่เราเห็นเลยครับ ก็คือในเรื่องของตลาดหุ้นไทย ผมว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อืม
ถามว่าดีขึ้นยังไง วันนี้ประเทศไทยได้เริ่มมีการเปิดประเทศละ เริ่มให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักๆของประเทศนั่นแหละ
อืม
ที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมารายได้ตรงนี้มันหายไปหมดเลยไม่มีนักท่องเที่ยวมาไทยเลยแต่วันนี้เราเปิดประเทศแล้วกล้ากลัวๆแต่เขาก็มานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีใจแล้วก็น่าจะค่อยๆเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการกระตุ้นของเศรษฐกิจไทยในอนาคตนะครับ
อืม อืม อืมค่ะ
แต่นักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยประเทศไทยเองเราก็ประสบปัญหากับคล้ายๆกับหลายๆประเทศทั่วโลกเหมือนกันก็คือเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะครับ
อืม
นี้ก๋วยเตี๋ยวก็ราคาแพงขึ้นไข่ไก่ก็ราคาแพงขึ้นนะครับหลักๆก็มาจากปัญหาเรื่องราคาน้ำมันที่เราทราบดีนะครับ
อืม อืม
นี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆครับคุณนัตตี้ที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในปัจจุบันนะครับ
อื มค่ะโอ้จริงๆแสดงว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็เหมือนยังแบบทรงๆตัวอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นช้าๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่อยๆดีขึ้นช้าๆใช่ครับ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่เวลาเราลงทุนเนี่ยเราต้องดูว่าหุ้นประเทศไหนถูกหุ้นประเทศไหนแพงถูกไหมครับ
อืม อืม
ถ้าเทียบตัว valuation ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังค่อนข้างแพงกว่าหลายๆหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับก็ปัจจัยนี้แหละครับก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นไทยเสมอมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องระวังเรื่อง valuation กันนิดนึงจะซื้อตัวไหนก็ต้องดูเรื่องราคากันนิดนึงต้องชั่งเลือกนิดนึงครับช่วงนี้
อืมค่ะและในมุมมองของฝั่งตราสารหนี้อะค่ะพี่กิ๊ก
ครับในฝั่งมุมมองตราสารหนี้นะครับผมมองว่าปัจจุบันนะครับเราเริ่มเห็นการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทั่วโลก
อืม
สิ่งแรกที่กระทบเนี่ยคือพวกตราสารหนี้ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็น rate ที่อัตราแบบต่ำมาก
อืม
ทั่วโลกไปหมดเลยแต่วันนี้พอ
อืม
rate มันเริ่ม pick up prime rate ที่เป็น policy rate ของแต่ละประเทศเนี่ยค่อยๆเริ่มปรับตัวขึ้นตลาดตราสารหนี้ในหลายๆประเทศนะครับก็ค่อยๆให้ผลตอบแทนสูงขึ้นเช่นกันนะครับ
อืม อื ม
ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญ
อืม
เราอ่ะไม่ได้อยู่ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นมานานนมหลายปีมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะลืมไปว่าเอ๊ะดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นแล้วเราควรต้องปรับตัวยังไงนะครับ
อืม
ถ้าท่านถือตราสารหนี้อยู่สิ่งที่ควรทำคือพยายาม short duration คำว่า short duration เนี่ยมันแปลว่าตราสารหนี้มีอายุใช่ไหมครับ3 ปีปี8ปี
อืม ค่ะ
คำว่า short duration เนี่ยก็คือ ถ้าคุณลงตราสารหนี้อายุยาวๆอยู่ขายออกไปบ้างก็ได้แล้วมาลงตราสารหนี้อายุสั้นๆเพราะดอกเบี้ยกำลังจะปรับตัวขึ้นเราต้องวางพอร์ตให้พร้อมกับภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น
อืม อืม
นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องตราสารหนี้เนี่ยคือตลาดของเรื่อง REIT นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่านักลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเป็นแฟนคลับ REIT เลยชอบ REIT กันมากลงทุนกันเยอะมากๆนะครับ
อืม
ผลตอบแทนของ REIT นะครับคุณนัตตี้จะเป็นผลตอบแทนของตราสารหนี้บวกกับความเสี่ยงของ
ค่ะ
REIT
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้อัตราตราสารหนี้มันขึ้นมาระดับหนึ่ง REIT ก็จะปรับตัวขึ้นไปอีกเช่นกันนะครับและสิ่งที่เรากำลังจะมาที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยคือ
อืม
ใครจะซื้อบอนด์จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
อืม
ใครที่กำลังจะลงทุนตราสารหนี้ เป็น recommend หนึ่งที่เราแนะนำนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็สามารถเข้าซื้อได้ เพราะว่าตัว REIT เนี่ยผลตอบแทนกำลังจะขึ้นพร้อมๆกับตัวตราสารหนี้นั่นเองครับ ในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น region อย่างเช่นอเมริกา ยุโรป แล้วก็เอเชียนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือตลาดหุ้นในอเมริการาคาก็ถูกลงเยอะ
อืม
อ่อนเนี่ยหุ้น tech PE 7-80 เท่าเราก็พยายามเข้าไปลงทุนกัน วันนี้ PE เหลือแค่ 3-40 เท่า ราคาลดมาเกินครึ่งนะครับ
อืม
ก็หลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีมุมมองแบบเชิงบวก แล้วเราก็เริ่มชอบในหลายๆ sector ในบางตลาดเช่นกันนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งครับ กลุ่มประเทศหนึ่งที่อยากให้หลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มประเทศในยุโรปนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าคุณจะลงทุนหุ้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะไปลงยุโรปนะต้องดูดีๆนะครับ
อืม
ยุโรปเนี่ยเขามีปัญหาเชิงโครงสร้างภายในยุโรปกันอยู่ ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
อืม
ยุโรปเนี่ยพึ่งพาน้ำมันจากประเทศรัสเซียเยอะมากๆ
อืม
8-90% ของยุโรปเนี่ยซื้อมาจากรัสเซีย นะครับ
ค่ะ
วันนี้รัสเซียบอกว่าถ้าคุณจะซื้อน้ำมันจากฉัน คุณต้องซื้อเป็นเงินรูเบิล
อืม
เนี่ยครับมันทำให้ ในยุโรปตอนนี้กำลังปั่นป่วนมากๆ ถ้ายุโรปขาดน้ำมันเมื่อไหร่มันแปลว่าเศรษฐกิจโดยรวมของยุโรปเนี่ยมันจะขับเคลื่อนไปในอนาคตได้ยากมากเลยนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน
อืม
ภาวะสงครามก็เริ่มยืดเยื้อ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรายังไม่แน่ใจเรายังไม่ไปลงทุน
อืม
วันนี้เราหลีกเลี่ยงการลงทุนในยุโรปครับ
อืม และท่ามกลางสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างนี้นะคะ เราจะมีเทรนด์การลงทุนแบบไหนหรือว่ามันมีการลงทุนแบบใดบ้างนอกจากฝั่งของตราสารหนี้หรือว่าตลาดเงินตลาดทุนอีกไหมคะ
ครับ ผมว่าเรื่องนี้ครับผมว่าเราอาจจะกลับไปที่ concept ของการลงทุนโดยรวมเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าถามว่าลงทุนยังไงดีในช่วงที่แบบตลาดเป็นแบบนี้ตลาดชะลอตัวมีความผันผวนเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ผมแบ่งเป็น2เรื่อง อันแรกคือ concept การลงทุนว่าเราควรลงทุนอย่างไร
อืม
อันที่2คือเราควรลงทุนอะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น concept การลงทุนนะครับ เวลาที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนระยะยาวทุกคนบอกลงทุนระยะยาวหมดนะครับถามบางท่านบอกว่าระยะยาวคือกี่เดือนครับบางท่านบอก3เดือนบางท่านบอก10ปีไม่เหมือนกันนะครับคำว่าระยะยาวของผมเนี่ยคือ5ปีขึ้นไป
อืมค่ะ
การลงทุนที่ถูกหลักเนี่ยคือต้องควรเป็นการลงทุนระยะยาวมีความต่อเนื่องและมีความสม่ำเสมอนะครับ
อืม
จริงอยู่ภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยดูไม่ดีเลยไม่เห็นมีอะไรจะน่าลงทุนเลยนะครับ
อืม
แต่การลงทุนกลยุทธ์ในการลงทุนปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือการลดความเสี่ยงไปดูซิพอร์ตตัวเองมีหุ้นเยอะหรือเปล่ามีความเสี่ยงเยอะหรือเปล่า นะครับ
อืม
ไม่ใช่การที่เราถอนเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยออกมาแล้วกอดไว้ในบัญชีเราไม่ควรทำอย่างนั้นเด็ดขาดผิดหลักการลงทุนมากๆวันนี้ตลาดหุ้นหลายๆอันเนี่ยตกลงมาเยอะแล้วราคาไม่แพงแล้วครับ
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเราถอนมาเป็นเงินสดทั้งหมดปุ๊บเนี่ยวันที่ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเราจะเสียใจ
อืม
เพราะฉะนั้น concept การลงทุนในปัจจุบันครับคุณนัตตี้ควรเป็นการลงทุนแบบกระจาย
ค่ะ
ไม่ใช่การลงทุนแบบกระจุก
ความเสี่ยง อื
นะครับ
มค่ะ
ราคาในปัจจุบันตลาดหุ้นลงมาเยอะ เราควรซื้อตอนถูก แล้วเราควรขายตอนแพงเมื่อตลาดหุ้นขึ้น ถามว่าพอร์ตระยะสั้นที่เราสะสมอยู่เนี่ยทำยังไงนะครับ
อืม
พอร์ตระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
concept ก็คือเน้น concept การลงทุนปกติครับ ลงทุนต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถ้าใครใช้ระบบสะสมเงินได้ก็คือระบบ DCA เนี่ยค่อยๆทยอยลงทุนทุกเดือนนะครับ ผมแนะนำว่าควรทำ
ค่ะ
DCA ในช่วงนี้อย่างมาก เราไม่รู้หรอกครับตลาดจะ
อืม
bottom ที่ไหน เราไม่รู้หรอกครับว่าตลาดจะขึ้นไป peak ที่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คืออยู่กับตลาดแล้วเกาะกับตลาดไป
ค่ะ
ซื้อช่วงตลาดลงขายช่วงตลาดขึ้น นี่คือ concept ของพอร์ตระยะสั้นนะครับ
อืม ค่ะ
มาถึงพอร์ตระยะยาวบ้างนะครับ
อืม
ถามว่าโอ๊ยผมรับความเสี่ยงได้ระยะสั้นผันผวนนิดหน่อย ระยะยาวๆวันนี้อยากรู้ว่าลงทุนอะไรดีนะครับ
อืม
วันนี้ผมมี2 strategy มาแนะนำให้นะครับ เวลาที่ตลาดเป็นความผันผวนระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะแนะนำกับนักลงทุนก็คือ จะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งครับ ที่สามารถถือครอง asset เนี่ยข้าม cycle ของความผันผวนนี้ไปได้นะครับ
อืม
ถ้าคุณถือระยะยาวได้จริง ๆ มีอยู่2ธีมแนะนำ 1. การลงทุนในเวียดนาม นะครับ 2 คือการลงทุนในบริษัทที่สร้างรถไฟฟ้า สร้างรถ EV อะครับ แต่เป็น
อืม
EV ที่ในประเทศจีน
รถยนต์ไฟฟ้า
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าเอาธีมแรกก่อนเวียดนาม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมครับคุณนัตตี้ประเทศเวียดนามเนี่ยเติบโตขึ้นมาเยอะมาก
อืม
แม้ว่าแต่ในช่วงโควิดเนี่ยที่ทุกประเทศ drop กันหมดเลยเนี่ยประเทศเวียดนามตกลงน้อยมาก
อืม
นะครับ
อืม
เป็นหนึ่งในตลาดที่ไม่ค่อย correlate กับตลาดอื่นในช่วงปีนี้
อืม
นะครับ ถามว่าเพราะอะไร
ค่ะ
วันนี้เนี่ยการลงทุนในเวียดนามเห็นหลาย ๆ ประเทศก็สนใจเข้าไปลงทุน ทั้งเป็นนักลงทุนแบบเราๆก็คือเข้าไปลงทุนเป็นหุ้นตัวตัวไปซื้อกองทุนไปซื้อตราสารหนี้เวียดนาม อีกส่วนหนึ่งคือการลงทุนแบบ
อืม
real sector
อืม
real sector ก็คือมีหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเข้าไปเปิดธุรกิจใหม่และทำธุรกิจในเวียดนามนะครับ โครงสร้างของประเทศเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยประชาชนของเขาเองอะครับยังอยู่ในวัยแรงงานกันเยอะมากๆ
ค่ะ อืม
อยู่ในวัยแรงงานได้เยอะแปลว่าประเทศเขามีแรง ของเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปแล้วเรียบร้อย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ที่เวียดนามเนี่ยเดินในตลาดมีแต่คนหนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขามีแบบแรงในการทำงานอยู่เยอะ
อืม อืม
เศรษฐกิจ overall ของประเทศเวียดนามเนี่ย GDP ยังบวกเยอะอยู่ อยู่ในช่วงขาขึ้นที่กำลังเติบโตนะครับ ที่สำคัญคือ outlook ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างแบบสดใสมากๆสำหรับประเทศเวียดนาม นะครับ
อืมค่ะ
ในประเทศเวียดนามนะครับ สิ่งที่ผมชอบอันนึงเลยนะ ก็คือเขามีข้อตกลงทางการค้าอยู่
อืม
2 อัน
ค่ะ
ครอบคลุมประมาณ 50 ประเทศทั่วโลก
อืม
นะครับ ข้อตกลงทางการค้าอันนั้นก็คือ CPTPP กับ EVFTA
อืม
นะครับ พอมีข้อตกลงทางการค้าแบบนี้แล้วเนี่ย มันแปลว่าประเทศเวียดนามกำลังเตรียมตัวเป็นกำลังเตรียมตัวเป็นฐานการผลิตใหม่ของโลก
อืม
มีหลาย ๆ บริษัทนะครับ ถ้าเราได้ตามข่าวกัน เราจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Sharp Panasonic LG ที่ผลิตทีวีอย่างเงี้ยครับกำลังเข้าไปลงทุนในเวียดนาม เพื่อตั้งโรงงานในเวียดนาม
อืม
เพราะว่าตัวประเทศเองเนี่ยเขามีข้อตกลงทางการค้า 50 ประเทศ การที่ตั้งโรงงานในเวียดนาม ส่งสินค้าออกไปขายใน 50 ประเทศนี้ ได้รับส่วนลดทางการค้าเยอะมาก
อืม
<coughs> นะครับ อันนี้คือสาเหตุว่าทำไม real sector หรือว่า real economy ของประเทศเวียดนามเนี่ยเขาเริ่มค่อยๆมี activity มากขึ้นเรื่อยๆ มีนักลงทุนหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้าไปสนใจการลงทุนในประเทศเวียดนามเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
ที่สำคัญคุณนัตตี้ตัวตลาดเอง
ค่ะ
ถ้าเรามองที่ตัว forward PE นะครับ
ค่ะ
ประเทศเวียดนามเนี่ย forward PE อยู่ประมาณสัก 10 เท่าเท่านั้นเอง ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย forward PE อยู่ประมาณ 16-17 เท่านะครับ
อืม
real sector กำลังเติบโต GDP ประเทศกำลังโต ตลาดหุ้นยังมีราคาไม่แพง นี่แหละครับคือเหตุผลที่เรา
อืม
recommend การลงทุนในเวียดนาม จริงๆ ในเวียดนามอะครับ สิ่งที่เรา recommend ไปก็คือเวียดนามเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเป็น frontier market
อืม
คำว่า frontier market ก็คือเป็นตลาดหุ้นนะ เริ่มมีกฎหมายกฎเกณฑ์ในการ regulate ตลาด แต่ว่า frontier market ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่มาก
อืม
นะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาลงทุนในเวียดนามเนี่ยต้องกระจายแบบสุดๆนะครับ หรือมีคนใกล้ชิดที่คอยดูแลว่าช่วงนี้ไปลงทุนอะไรดี หุ้นตัวไหนดีในเวียดนามนะครับ
อืม
ช่องทางที่ผมแนะนำการลงทุนผมแนะนำเป็น 2 ช่องครับ
ค่ะ
1 ถ้าท่านรู้จักประเทศเวียดนามดี ท่านรู้จักตลาดการเงินในเวียดนามดี ผมแนะนำให้ลงทุนตรงในประเทศเวียดนาม วันนี้มีหลายโบรกเกอร์ซื้อหุ้นเวียดนามเป็นตัวตัวได้แล้วนะครับไปลงทุนแบบนั้นก็ได้
อืม
แต่กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ กลุ่มนักลงทุนส่วนใหญ่ก็คือมีงานประจำอยู่ทำงานประจำอยู่ ไม่ได้รู้จักประเทศเวียดนามแบบใกล้ชิดลึกซึ้งขนาดนั้น แต่รู้ว่าในอนาคตประเทศนี้กำลังมีoutlook ดี
อืม
กำลังจะหาคนที่ไว้วางใจ มอบเงินให้และดูแลเงินฉันด้วย เพื่อการลงทุนในเวียดนาม
อืม
ถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ผมแนะนำการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ
อืม
ซึ่ง finnomena เนี่ยทำธุรกิจของการให้คำแนะนำในกองทุนรวมโดยเฉพาะนะครับ เราก็ไปสแกนในตลาดครับคุณนัตตี้จากกองทุน
ค่ะ
700-800 กองเนี่ยเราเจอกองเวียดนามเนี่ยไม่ถึง 10 กองประมาณ 7-8 กองนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูไส้ในแต่ละกองว่าแต่ละกองนั้นเนี่ยลงทุนอะไรบ้าง เหมาะกับทิศทางในการเติบโตในอนาคตของประเทศเวียดนามหรือเปล่านะครับคำตอบที่เราได้เนี่ยคือกองทุนที่เรา
อืม
recommend ให้กับลูกค้าเนี่ยเราคัดมาเหลือแค่1กองทุนนะครับ กองทุนนั้นคือกองทุน Principal VNEQ จากบลจ. Principal นั่นเอง นะครับ
อื ม
ธีมที่2นะครับที่เราก็สนใจแล้วเราก็เข้าไป study ธีมนี้อย่างหนักเลยก็คือธีมของรถไฟฟ้า EV นั่นเองนะครับ
อืม
วันนี้เราเริ่มเห็นรถไฟฟ้า EV เข้ามาในชีวิตประจำวันน่ะมากขึ้นแล้วเนาะ
อืม
เราขับรถไปตามท้องถนนเราเริ่มเห็นเทสลามาขับอยู่ในบ้านเราแล้ว
อืม
เราเริ่มเห็น Good Cat แล้วซึ่งวันนี้จองปีนี้ได้ปีหน้าแล้วนะครับ Good Cat นะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นธีม EV อ่ะผมเชื่อว่ามันมาแน่นอน
อืม
ยังไง EV ก็มานะครับ ปัญหาเงินเฟ้อที่เราเผชิญกันอยู่ถ้า EV นั้นเป็น EV รถบรรทุก
อืม
มีหลายๆบริษัทพยายามที่จะโฟกัสตัวเองไปเป็น EV เพื่อการขนส่งแล้วนะครับ
อืม
เราก็จะลดปริมาณการพึ่งพาน้ำมันของโลกเนี่ยลดลงปัญหามลพิษปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะลดลงเช่นกันนะครับ แล้ว EV ไหนล่ะที่น่าลงทุน
ค่ะ
รถเนี่ยมีอยู่2แนวใช่ไหมครับคุณนัตตี้คุณนัตตี้ใช้รถอะไรครับ
รถ Honda ค่ะ
ยี่ห้อ
<laughs>
โอเคจะมี2แนวเนาะแนวหรูอย่างเช่น Benz BM
อืม
ความเชื่อของเราเนี่ยคือ Tesla จะเป็นแนวหรูคือเป็นแนว Benz BM นะครับ
อืม
แต่รถที่คนใช้เยอะที่สุดเนี่ยคือ Toyota Honda Nissan ซึ่งรถเหล่านี้จะมักจะมีราคาที่เราเข้าถึงได้ไม่ได้แบบสูงมากๆนะครับความเชื่อของเราก็คือ รถไฟฟ้าที่ประเทศจีนนะครับจะเป็นลักษณะการขายแบบ Toyota Honda เพราะฉะนั้นจะเป็นขายแบบ
อืม
mass production ไม่ได้ขายแบบหรูหรามากนะแต่คุณมีรถไฟฟ้าใช้ที่คุณสามารถชาร์จแล้วไม่ต้องเติมน้ำมันพาคุณจากจุด A ไปถึงจุด B ได้
อืม
ครับอันนี้คือความน่าสนใจของธีม EV นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรา ชอบในธีม EV อันหนึ่งก็คือเราต้องดูก่อนว่า EV มันจะมาจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ7ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า จำนวนแท่นชาร์จของรถ EV อะครับมีอยู่ประมาณสัก 200,000 300,000 แท่นทั่วโลกนะครับมีอยู่ 2-3 แสนแท่นเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
5ปีผ่านไป 2015 ถึง 2020 2020 เนี่ยตัวแท่นชาร์จ EV ในโลกเนี่ยมีประมาณ 1.3 1.4 ล้านแท่นแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งเกินกว่า 60% ของแท่นทั้งหมดเนี่ยอยู่ในประเทศจีนครับคุณนาที
อืม
ธีมนี้เราเลยคิดว่ามันน่าสนใจแล้วประเทศจีนมีอะไรบ้างเราจะเห็นหลายๆแบรนด์จากจีนเนาะอย่างเช่น
ค่ะ
BYD นะครับ
อืม
Great Wall Motor ออกมา
ค่ะ
แบรนด์เซียก SAIC นะครับออกมาแล้วก็ขายกันเยอะขายกันดีมากๆเลย
อืม อืม
นะครับ เราอะเชื่อว่าประเทศจีนเนี่ยในอนาคตเขาจะผลิตรถไฟฟ้าออกมาอีกเยอะมากๆแล้วเป็นรถไฟฟ้าแบบที่ประชาชนเข้าถึงประชาชนอยากซื้อ อยากเปลี่ยนจากรถสันดาปเป็นรถไฟฟ้าขอลองดูก่อนยังไม่มีตังค์ซื้อรถไฟฟ้าแบบ
อืม
high-end ยังไม่มีตังค์ซื้อรถไฟฟ้าแบบแพงๆลองซื้อรถไฟฟ้าของจีนกันก่อน
อืม อืม
ผมเชื่อรถไฟฟ้าในจีนเนี่ยอาจจะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของใครหลายๆคนทั่วโลกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปริมาณการขายรถไฟฟ้าและกำลังการผลิตเนี่ยดีมากๆในประเทศจีน สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคลาสสิกมากครับแบตเตอรี่นะครับ
อืม
เราขาดแคลนวัตถุดิบในการสร้างแบตเตอรี่กัน ซึ่งในประเทศจีนเขามีวัตถุดิบตัวนี้อยู่
อืม อืม
แค่เขาผลิตมาแล้วขายให้คนในประเทศเขาเนี่ยเขาก็ขายได้แบบเยอะมหาศาลแล้วนะครับ
อืม
ที่สำคัญก็คือถ้าไปดูตัวEV per forward sale ของ Tesla เทียบกับพวกแบรนด์จีนนะครับ BYD อะไรพวกเนี้ยเราจะเห็นตัวราคาของ
ค่ะ
Tesla กับรายได้ เทียบกับราคาของ BYD หรือบริษัทผลิตรถไฟฟ้าอื่นๆในจีนเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าต่างกันมากเลยวันนี้ Tesla น่ะราคาแพงกว่าพวก BYD และบริษัทผลิตรถไฟฟ้าอื่นๆเยอะมากนะครับ
อืม
ทั้งๆที่เราคิดว่าอนาคตเขาจะขายดีกว่า Tesla เราก็เลยแนะนำเป็นธีมการลงทุนใน EV ของประเทศจีนไปนะครับโดยเช่นเดิมครับเราก็มีธีมแล้วเราก็ต้องมี Key Action ด้วยเนาะก็คือว่าจะลงยังไงล่ะ
อืม
EV ประเทศจีนนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยไปสแกนกองทุนในประเทศไทยมาปรากฏว่ามีกองทุนหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมากๆ Top 5 Holding ของกองทุนเป็นบริษัทรถไฟฟ้าในจีนทั้งหมด
อืม อืม
กองทุนกองนั้นคือกองทุนของบลจ.ฟิลิปนะครับชื่อย่อคือกองทุน PC Green ครับ
อืม
กองนี้ครับคุณนัตตี้เป็นกองที่ partner ผมอีกท่านหนึ่งคือคุณเจษเจษฎานะครับแล้วมีลูก3คน
ค่ะ
เงินที่เก็บไปให้ลูกซัดไปในกองนี้หมดเลยทั้ง 3คนื
อ ม
เชื่อมากๆกับธีมนี้แล้วมันเป็นธีมการลงทุนที่แบบระยะยาวเป็น global theme จริงๆอันนี้นะครับ
อืมค่ะคราวนี้ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพอได้ฟังแล้วนะคะเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเทรนด์ของการลดการใช้พลังงานซึ่งเราก็จะเปลี่ยนแปลงจากรถยนต์ที่เป็นรถยนต์สันดาปมาเป็นรถยนต์ EV เนี่ยคือแน่นอนว่ารถ EV มันมาแน่นอนอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเทรนด์การลงทุนนี้อะค่ะก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตและเทรนด์นี้เองก็ยังเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้าไปเริ่มต้นในช่วงแรกๆของกองทุนที่ให้โอกาสผลตอบแทนสูงอย่างนี้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เทรนด์การลงทุนพร้อมปัจจัยสำคัญในการเลือกลงทุนในตลาดต่างๆให้พวกเราได้ฟังกันค่ะแล้ว EP หน้าค่ะ Wealth Me Please จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเทรนด์การลงทุนในเรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะคะในวันนี้ค่ะทางนัตตี้และพี่กิ๊กค่ะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนัตตี้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ